สวัสดีค่ะทุกคนมาพบกันอีกแล้วนะคะกับ mimi the tarot ค่ะและคลิปนี้นะคะเป็นดวงความรักค่ะของชาวราศีธาตุไฟนะคะประจำวันที่ 1-15 สิงหาคมนี้ค่ะสำหรับชาวราศีธาตุไฟนะคะก็ประกอบไปด้วยชาวราศีเมษสิงห์แล้วก็ธนูนะคะเดี๋ยวเราจะมาดูกันค่ะว่าความรักของคุณใน15วันนี้จะมีอะไรเกิดขึ้นบ้างนะคะมาเริ่มกันที่คนโสดกันก่อนเลยค่ะ สำหรับดวงความรักคนโสดนะคะก่อนหน้านี้ความรักเป็นยังไงกันบ้างเดี๋ยวมาดูกันนะคะ ขอเช็คพลังงานในอดีตก่อนนิดนึงค่ะ สำหรับความรักก่อนหน้านี้นะคะดูเหมือนว่าจะมีใครบางคนเข้ามาในชีวิตเราแล้วนะคะบางคนอาจจะเป็นคนเก่าๆก็ได้ค่ะเหมือนเข้ามามอบความรักให้สิ่งดีๆให้แต่ดูเราอะค่ะไม่ค่อยจะพอใจหรือว่าอยากจะรับสักเท่าไหร่นะคะโดยเฉพาะถ้าเป็นคนเก่าๆเนี่ยดูเราจะไม่อยากจะสานสัมพันธ์หรือไม่อยากจะพูดคุยด้วยนะคะตัวคุณเองก็ไม่ได้ปิดกั้นอะไรตัวเองนะคะแต่คุณรู้สึกว่า1ไม่อยากจะกลับไปเจ็บแบบเดิมอีกแล้ว2ขอดูพฤติกรรมก่อนได้ไหมว่าตอนนี้เป็นยังไงกันบ้าง ควรค่าหรือว่าคู่ควรที่จะให้โอกาสไหมแบบนี้ค่ะ เรามาดูกันบ้างนะคะว่าความรักในปัจจุบันของคนโสดตอนนี้เป็นยังไงกันบ้างค่ะ สำหรับคนโสดนะคะบางทีคุณก็ยัง มีความรู้สึกเดิมๆความรู้สึกเก่าๆนะคะโดยเฉพาะความผิดหวังอะค่ะในอดีตนะคะมันยังติดตาตรึงใจหรือว่ายังหลอนอยู่นั่นเองนะคะบางทีมันก็ทำให้คุณกังวลนะคะว่าอยากจะมีความรักครั้งใหม่ดีไหมหรือว่าเราควรจะเริ่มใหม่กับใครดีหรือเปล่าอะค่ะ แต่ว่าในเร็วๆนี้อะค่ะจะมีคนใหม่ๆเข้ามานะคะเป็นคนที่น่ารักนิสัยดีอายุมากกว่านะคะอาจจะ5-10ปีได้เลยค่ะ เขาจะเข้ามามอบสิ่งดีๆให้กับเรานะคะอยากจะเทกแคร์ดูแลแล้วก็อยากจะเอาใจใส่เราอะค่ะเราก็จะสามารถรับรู้ได้นะคะถึงความโรแมนติกแล้วก็ความน่ารักที่เขามีให้กับเราอะค่ะ ขอดูความรักใน15วันนี้กันบ้างนะคะว่าความรักของคุณจะเป็นไปในทิศทางไหนกันบ้าง สำหรับความรักใน 15 วันนี้นะคะ ตัวชาวราศีธาตุไฟเองอะค่ะ คุณจะมีความสุขมากขึ้นนะคะ คุณจะเลือกที่ความสุขของตัวเอง หรือว่าความพึงพอใจของตัวเองนะคะ ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นนะคะ คุณจะเลือกตัวเองก่อน หรือว่าความสุขของตัวเองก่อนค่ะ ดูเหมือนว่าตัวคุณเองนะคะ ในช่วงนี้อะค่ะ บางคนอาจจะกำลังแอบทำอะไรบางอย่างอยู่นะคะ หรือว่ามีคนเข้ามาสอดส่องดูพฤติกรรมเราก็ได้ค่ะ คุณมีเกณฑ์นะคะที่จะ move on นะคะ ออกจากความสัมพันธ์เดิมๆ หรือว่าสิ่งที่ทำให้เราไม่สบายใจก่อนหน้านี้นะคะ คุณอยากที่จะเริ่มต้นอะไรใหม่ๆ อยากจะมีชีวิตใหม่ๆ หรืออยากจะมีความรักที่ไม่เหมือนรูปแบบเดิมที่ผ่านมานะคะ ไพ่อยากจะบอกอะไรบ้างไหมคะ เกี่ยวกับสิ่งนี้ที่คุณกำลังคิดแล้วก็วางแผนอยู่ค่ะ สำหรับสิ่งที่ไพ่อยากจะบอกนะคะ แรกๆนะคะ คุณอาจจะเหมือนมองไม่ออกนะคะว่าอนาคตของคุณนะคะ โดยเฉพาะเกี่ยวกับเรื่องของความรักมันจะเป็นยังไงต่อไปนะคะ บางคนรู้สึกว่าเราจะเหงาไหม หรือว่าเราจะโดดเดี่ยวหรือเปล่าอะค่ะ บางทีเราก็มีความกลัวนะคะ แต่ไพ่อยากจะบอกว่าเมื่อไหร่ที่คุณนะคะ กลับมาเลือกตัวเองหรือว่าทำสิ่งดีๆให้กับตัวเองนะคะ เดี๋ยวสิ่งดีๆมันก็จะเข้ามาเองค่ะ ดูเหมือนว่าสิ่งที่คุณกำลังจะตัดสินใจหรือสิ่งที่คุณจะทำอะค่ะ หนึ่งนะคะ มันจะทำให้คุณมีการเงินเยอะขึ้น มันจะทำให้คุณมีความมั่นคงในการใช้ชีวิตนะคะ แล้วคุณก็จะรู้สึกดีกับตัวเอง แล้วก็รู้สึกว่าดีแล้วที่เราตัดสินใจแบบนี้ ดีแล้วที่เราเลือกที่จะเดินออกมาค่ะ เดี๋ยวมาดูกันบ้างนะคะว่าไพ่อยากจะบอกอะไรไหมเกี่ยวกับสถานการณ์ตอนนี้ค่ะ เร็วๆนี้นะคะ ชาวราศีธาตุไฟกำลังจะได้พบอะไรใหม่ๆ หรือว่าโอกาสใหม่ๆนะคะ บางคนอาจจะมีคนไปชวนไปทำงานนะคะ หรือว่าให้เงินก้อนเรามานะคะ เพื่อที่เราจะไปทำธุรกิจหรือว่าเริ่มต้นอะไรใหม่ๆ เกี่ยวกับการดำเนินชีวิตหรือว่าชีวิตของตัวเองค่ะ สิ่งที่คุณกำลังจะทำนะคะ ค่อนข้างจะง่ายดายไม่มีอุปสรรคนะคะ ถ้าเกิดว่าก่อนหน้านี้เวลาจะทำอะไรจะเริ่มทำอะไรมีแต่คนมาขัดขวางหรือว่ามันไม่สำเร็จสักทีอะค่ะเร็วๆนี้โปรเจกต์ที่คุณกำลังจะทำอะค่ะ โดยเฉพาะที่มีคนหยิบยื่นมาให้ได้รับความช่วยเหลือนะคะ จะสำเร็จลุล่วงไปได้ด้วยดีค่ะ คุณกำลังจะได้เริ่มอะไรใหม่ๆในชีวิตนะคะ โดยเฉพาะในเรื่องการงานนั่นเองค่ะ ไพ่อยากจะบอกอะไรกับคุณไหมคะ ในด้านความรักของคุณใน 15 วันนี้ค่ะ สำหรับความรักใน 15 วันนี้นะคะ ดูยังจะไม่เด่นสักเท่าไหร่นะคะ บางทีชาวราศีธาตุไฟอะค่ะ อาจจะไม่ได้สนใจในเรื่องความรักด้วยซ้ำไปนะคะ ตัวคุณเองยังรู้สึกว่ายังไม่พร้อมที่จะมีความรักนะคะ คุณอยากจะพัฒนาตัวเองให้ได้มากกว่านี้ เพราะว่าคุณมองว่าถ้าเกิดว่าเราอะค่ะไม่เปลี่ยนแปลงตัวเอง ไม่เปลี่ยนแปลงการใช้ชีวิต หรือว่าวิถีชีวิตที่เคยเป็นมานะคะ คุณก็จะพบเจอแต่คนเก่าๆ หรือว่ารูปแบบสังคมเก่าๆนะคะ คุณไม่อยากจะเจอแบบนั้นอีกแล้ว คุณอยากจะเป็นคนที่ดีขึ้น เพื่อที่จะเจอสิ่งที่ดีขึ้นมากกว่าเดิมนะคะ ตอนนี้คุณไม่ได้กลัวแล้วนะคะ ว่ามันจะต้องใช้เวลามากสักแค่ไหนค่ะ คุณแค่รู้ว่าถ้าเราทำสิ่งที่ดีเราก็จะได้รับสิ่งที่ดีอะค่ะ คุณก็เลยเลือกที่จะทุ่มเทแล้วก็พัฒนาตัวเองมากกว่านะคะ ในช่วงนี้ค่ะ ใน 15 วันนี้จะมีอะไรเกิดขึ้นบ้างกับคุณคะ มาดูกันค่ะ สำหรับ 15 วันนี้นะคะ ดูคุณจะโฟกัสในเรื่องการเงินนะคะ แล้วก็บางคนนะคะ อยากจะเดินทางได้ด้วยเช่นกันนะคะ แต่ว่าในเรื่องการเดินทางเนี่ยยังไม่เด่นนะคะ อาจจะต้องรอไปหน่อยค่ะ ใน 15 วันนี้ยังไม่ได้เดินทางหรือว่าอะไรที่วางแผนไว้เกี่ยวกับการเดินทาง อาจจะต้องชะลอออกไปหรือว่าเลื่อนออกไปนะคะ แต่ว่าเรื่องการหาเงินหรือว่าเรื่องรายได้อะค่ะ ค่อนข้างจะเด่นแล้วก็มีรายได้ที่มีเงินก้อนเข้ามานะคะ โดยเฉพาะในช่วงต้นเดือนค่ะ ไพ่อยากบอกอะไรเพิ่มเติมไหมคะ ดูเหมือนว่ามีใครหลายคนนะคะที่อยากจะเข้ามาพูดคุยกับเรา ไม่ใช่แค่ลูกค้านะคะ แต่ว่าเข้ามาในเชิงชู้สาวหรือว่าเข้ามาจีบได้ด้วยเช่นกันค่ะ แต่ดูเหมือนว่าตัวเราเองเนี่ยสัมผัสได้นะคะว่าเขาอะดูไม่ค่อยจริงใจเลย หรือว่าเข้ามาแล้วก็ดู มันวางใจไม่ได้ค่ะ คุณรู้สึกว่าคุยด้วยแล้วไม่สบายใจนะคะ ตัวคุณเองอาจจะเลือกที่จะถอยห่างนะคะ แล้วก็ไม่ดำเนินความสัมพันธ์ ไม่พัฒนาความสัมพันธ์ไปกับคนนั้นค่ะ ไพ่อยากบอกอะไรเกี่ยวกับความรักในช่วงนี้ไหมคะ ในช่วงนี้นะคะเป็นเวลาที่ดีนะคะในการพัฒนาตัวเองแล้วก็ทำสิ่งดีๆให้กับตัวเองค่ะแม้ว่าหลายๆอย่างนะคะหรือว่าปัญหาเก่าๆอะค่ะมันยังจะไม่จบไปเสียทีเดียวนะคะแต่ว่าการที่คุณพัฒนาตัวเองแล้วก็ทำสิ่งดีๆให้ตัวเองอะค่ะมันจะนำพาคุณนะคะไปสู่สิ่งที่ดีขึ้นแล้วก็มีชีวิตใหม่ที่ดีขึ้นค่ะอะไรเก่าๆยังไม่จบไปนะคะยังจะค้างคาอยู่หรือว่า ยังเข้ามากวนใจเราอยู่นั่นเองค่ะแต่ว่าเราอะค่ะเลือกที่จะโฟกัสในการพัฒนาตัวเองหรือว่าชีวิตที่ดีขึ้นได้นะคะเพื่อที่เราอะค่ะจะขยับตัวเองหรือว่าถีบตัวเองขึ้นไปนะคะ ไพ่อยากแนะนำอะไรคุณเกี่ยวกับการใช้ชีวิตหรือว่าความรักในช่วงนี้ไหมคะ สำหรับการใช้ชีวิตในช่วงนี้นะคะ หรือว่าการพัฒนาตัวเอง หรือแม้กระทั่งความรักก็ตามนะคะ สิ่งที่ไพ่อยากจะบอกนะคะ ระวังความเครียดคิดมาก หรือแม้แต่ความกังวลของเราเองนะคะ ไพ่อยากจะให้เราอะค่ะ ใช้ชีวิตอย่างสบายๆ ทำอะไรที่เราสบายใจ ทำอะไรที่ไม่ส่งผลต่อความเครียดของเรานะคะ เพราะว่าบางทีอะค่ะ โดยเฉพาะเวลาอยู่คนเดียว อยู่เงียบๆ ตอนกลางคืนแบบนี้นะคะ มันจะทำให้เราชอบนึกย้อนไปถึงเรื่องราวที่ไม่ดี หรือว่าทำให้เรากังวลค่ะ ไพ่ก็เลยอยากจะให้เราเปลี่ยนนะคะ ลองทำอะไรที่มันสบายใจ หรือว่าทำให้เรารู้สึกดีค่ะ มันจะทำให้คุณมีความสุขมากขึ้นในช่วงนี้นะคะ ก็จบลงไปแล้วนะคะสำหรับเรื่องราวความรักของชาวราศีธาตุไฟค่ะ เดี๋ยวไปดูกันที่คนมีคู่กันเลยนะคะ สำหรับความรักคนมีคู่นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะว่า 15 วันนี้จะมีอะไรเกิดขึ้นบ้างค่ะ ก่อนอื่นขอเช็คพลังงานในอดีตนิดนึงนะคะ ว่าที่ผ่านมาความรักของคุณทั้งคู่อะค่ะ พบเจออะไรกันมาบ้างนะคะ ดูเหมือนว่าพลังงานความรักก่อนหน้านี้นะคะ มันมีเรื่องของการละเลยความรู้สึกดีๆที่มีให้แก่กันนะคะ มันมีความรู้สึกที่รู้สึกเหงาโดดเดี่ยวนะคะ แล้วก็พึ่งพาอีกฝ่ายหนึ่งไม่ได้ค่ะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องความรู้สึกหรือเรื่องการเงินก็ตามนะคะ ตัวคุณเองมองว่าก่อนหน้านี้ค่ะ ค่อนข้างที่จะอ่อนแอนะคะ แล้วก็อยากจะพึ่งอีกฝ่ายหนึ่งค่ะ แต่ว่ามันพึ่งไม่ได้นะคะ มันก็เลยทำให้เรารู้สึกว่า มันรู้สึกแย่กับความสัมพันธ์ครั้งนี้อะค่ะ หลังจากนั้นนะคะ ก็ดูเหมือนตัวคุณเองอะค่ะ เลือกที่จะพึ่งพาตัวเองมากขึ้น แล้วก็พัฒนาตัวเองมากขึ้นนะคะ จนตอนนี้อะค่ะ คุณเริ่มรู้สึกดีกับตัวเองมากขึ้น แล้วก็เห็นคุณค่าตัวเองมากขึ้นนะคะ ขอดูพลังงานในปัจจุบันกันบ้างค่ะ ว่าตอนนี้ความรักของคุณทั้งคู่เป็นยังไงกันบ้าง สำหรับความรักของคุณทั้งคู่นะคะ ดูเหมือนว่าตัวคุณเองยังมีความกังวลอยู่นะคะ โดยเฉพาะความกังวลในเรื่องปัญหาเก่าๆที่มันยังไม่ได้ถูกแก้ไข มันยังไม่สะสางนะคะ คุณกลัวค่ะว่ามันจะเกิดขึ้นอีก แล้วก็มีความกังวลนะคะ มีความไม่สบายใจเกี่ยวกับปัญหานั้นค่ะ ก่อนหน้านี้เนี่ยแทบจะทำให้คุณรู้สึกว่ารู้สึกแย่กับความสัมพันธ์ด้วยซ้ำไปนะคะ แต่ว่าในเร็วๆนี้จะมีการพูดคุยกันหรือว่าเคลียร์กันนะคะ ทำให้ปัญหาที่มีอยู่อะค่ะ มันจบลงด้วยดีแล้วก็เข้าใจกันมากขึ้นนะคะ มาดูความรักใน 15 วันนี้กันบ้างค่ะว่าความรักของคุณทั้งคู่นะคะ จะเป็นไปในทิศทางไหนกันบ้าง สำหรับเรื่องราวความรักของคุณทั้งคู่นะคะ อะไรที่ยังเป็นปัญหาอยู่อะค่ะ มันเหมือนก็ยังจะเกิดขึ้นเรื่อยๆนะคะ คือมันยังไม่ถูกแก้ที่ต้นตอนั่นเองค่ะ แต่ว่าสิ่งที่ไพ่อยากจะบอกนะคะ ก็คือว่าไม่ว่าความรักของคุณนะคะ จะพบเจออะไรมานะคะ แต่สุดท้ายแล้วอะค่ะ ทุกการทะเลาะกันหรือว่าทุกความไม่เข้าใจกันนะคะ มันจะถูกพัฒนาไปได้ด้วยดี หรือว่าสุดท้ายแล้วอะค่ะ ผลลัพธ์ของการทะเลาะกันในครั้งนี้อะค่ะ มันจะนำสิ่งดีๆที่มากขึ้นหรือว่านำความสัมพันธ์นะคะ ขยับไปในทิศทางที่ดีขึ้นกว่าเดิมนะคะ มันอาจจะมีอะไรหลายๆอย่างนะคะ ที่ตัวเขาเองอะค่ะ ไม่ได้พูดให้เราฟังหรือว่าไม่ได้บอกให้เราฟังจนเคลียร์ชัดเจน มันก็เลยทำให้เรามีความกังวลอยู่บ้างนะคะ ตรงนี้นะคะอาจจะเป็นปัญหาที่แท้จริง หรือว่าเป็นปัญหาส่วนหนึ่งในความสัมพันธ์ก็ได้ค่ะ เหมือนกับว่ามันมีการ ไม่บอกอะไรให้ชัดเจน ไม่เคลียร์นะคะ มันก็เลยทำให้เราเป็นกังวล แล้วก็นำไปสู่การทะเลาะหรือว่าขัดแย้งกันนะคะ เดี๋ยวเรามาดูความรู้สึกแล้วก็ความคิดของคุณทั้งคู่ที่มีให้แก่กันนะคะ ว่าในช่วงนี้จะเป็นยังไงกันบ้างค่ะ มาเริ่มที่ชาวราศีธาตุไฟเลยค่ะ สำหรับตัวชาวราศีธาตุไฟนะคะ มีหลายคนมากเลยนะคะ ที่เลือกที่จะ อยากเดินออกไปจากตรงนี้แล้วอะไม่อยากสานสัมพันธ์ต่อแล้ว แล้วก็รู้สึกอยากยอมแพ้นะคะ เหมือนกับว่ามันมองหาหรือว่ามองไม่เห็นอนาคตของทั้งคู่อะค่ะ ตอนนี้ตัวคุณเองนะคะ ก็เลยเลือกที่จะมองแต่สิ่งที่ดีในชีวิต หรือว่าเลือกที่จะเก็บแต่สิ่งดีๆไว้รอบตัวเราอะค่ะ อะไรที่มันไม่ดีหรือว่าทำให้เรารู้สึกแย่อะค่ะ คุณก็จะปล่อยมันทิ้งไปนะคะ ตอนนี้เหมือนกับว่าเริ่มที่จะกลับมารักตัวเองมากขึ้น แล้วก็ทำให้ตัวเองเข้มแข็งมากขึ้นนะคะ มาดูอีกฝ่ายหนึ่งกันบ้างนะคะ ว่าคิดแล้วก็รู้สึกยังไงกับเราค่ะ ดูเหมือนว่าอีกฝ่ายหนึ่งอะค่ะตอนนี้กำลังคิดหรือว่าตัดสินใจอยู่นะคะว่าจะเอายังไงดีเป็นช่วงที่กำลังชั่งน้ำหนักแล้วก็ลังเลใจนะคะว่าจะเลือกไปในเส้นทางไหนอันดับแรกเนี่ยเขาไม่อยากทะเลาะกับเรานะคะเวลาที่ไม่เข้าใจกันก็อยากจะสื่อสารกันด้วยดีอะค่ะแล้วเขาก็1เขาไม่อยากอยู่คนเดียวค่ะแต่ว่าให้ตัดสินใจอะไรในช่วงนี้เนี่ยก็ยังนะคะเหมือนกับว่าเขารอดูอะไรบางอย่างอยู่อะค่ะ ขอดูนิดหนึ่งนะคะว่าสิ่งที่เขารอดูมันคืออะไรกันแน่ค่ะ สิ่งที่เขารอดูนะคะเป็นในเรื่องการงานนะคะแล้วก็การประสบความสำเร็จค่ะบางคนอาจจะมีความกังวลในด้านความมั่นคงของตัวเองโดยเฉพาะการใช้ชีวิตการงานแล้วก็ด้านอื่นๆที่ทำให้เขามีความมั่นคงนะคะเหมือนกับว่าเขามีปัญหาในเรื่องการเงินนะคะหรือว่า บางคนรอเงินก้อนแต่ว่ามันยังไม่ได้อะค่ะก็เลยทำให้เขาอะค่ะจะต้องมองไปหางานใหม่ๆหรือว่ามองหาอาชีพเสริมอื่นๆนะคะเพื่อที่จะทำให้เขาอะค่ะมีความมั่นใจมากขึ้นแล้วก็สามารถใช้ชีวิตได้ดีมากกว่าเดิมนะคะ ถ้าพูดถึงความกังวลในช่วงนี้ดูจะเป็นในเรื่องการเงินนะคะ ขอดูนิดหนึ่งนะคะว่าสิ่งที่เขากังวลในตอนนี้อะค่ะเป็นการ confirm นะคะว่าใช่เรื่องการเงินจริงๆไหม ถามว่าใช่เรื่องการเงินจริงๆไหมเนี่ย ก็ยังจะเป็นเรื่องการเงินอยู่นะคะแต่ว่ามันมีอีกอย่างหนึ่งนะคะก็คือว่าเวลาเราพูดจากับเขาอะค่ะบางทีเรา ชอบยื่นคำขาดหรือว่าชอบตำหนิชอบพูดจาไม่ดีกับเขาหรือเปล่าคะลองสังเกตตัวเองดูนะคะว่าช่วงนี้ชอบใช้คำพูดทำร้ายจิตใจอีกฝ่ายหนึ่งหรือเปล่าเขามีความรู้สึกว่าเวลาเราพูดจาทำร้ายจิตใจเขาอะเขาไม่ชอบเลยนะคะแล้วเขาก็รู้สึกแย่มากๆด้วยมันก็เลยทำให้เขารู้สึกว่าอยากจะถอยห่างจากเราแล้วก็มีความรู้สึกว่า มันมีความกลัวอยู่ข้างในอะค่ะรู้สึกว่าความสัมพันธ์มันไม่มั่นคงนะคะ ไพ่อยากแนะนำอะไรไหมคะเกี่ยวกับความสัมพันธ์ความรักของคุณในช่วง15วันนี้ค่ะ สิ่งที่ไพ่อยากจะบอกนะคะก็คือว่าอยากให้เราอะค่ะนิ่งมากขึ้นนะคะอย่าใช้อารมณ์มากเกินไปแล้วก็อย่าพูดจาทำร้ายจิตใจกันมากเกินไปนะคะ สิ่งที่เขาอยากให้เราโฟกัสด้วยค่ะก็คือว่าอยากให้แสดงความรักความอ่อนโยนต่อกันให้มากขึ้นนะคะ อาจจะมีบ้างค่ะที่ทำให้คุณมีความกังวลหรือว่ามีความกังวลใจเกี่ยวกับอนาคตของคุณทั้งคู่อะค่ะแต่สิ่งที่ไพ่อยากจะบอกตอนนี้ก็คือว่าโฟกัสกับปัจจุบันนะคะเติมความหวานให้กันให้เราใช้สติมากขึ้นแล้วก็นิ่งมากขึ้นนะคะอะไรที่ทำให้เราใจร้อนนะคะลองค่อยๆคิดค่อยๆตัดสินใจแล้วค่อยพูดมันออกมานะคะอะไรที่ทำลายความสัมพันธ์ก็อย่าเพิ่งทำค่ะ ไพ่อยากบอกอะไรไหมคะเกี่ยวกับความรักของคุณใน15วันนี้ค่ะ สิ่งที่ไพ่อยากจะบอกนะคะ ดูจะไม่มีอะไรมากนะคะ ตอนนี้ค่ะ ดูเหมือนว่า เร็วๆนี้คุณจะลดความคิดมากความกังวลลงนะคะ อะไรที่เคยรอคอยคุณก็เลือกที่จะไม่รอแล้วนะคะ แล้วก็อะไรที่เคยเอาชนะกันนะคะ ก็เลือกที่จะไม่เอาชนะแล้ว มันก็เลยทำให้ความสัมพันธ์นะคะ ดีขึ้นไม่มีอะไรให้กังวลนะคะ ถ้าเกิดว่าใครที่มีปัญหาความสัมพันธ์อยู่ในตอนนี้ค่ะ ลองเอาสิ่งนี้ไปปรับใช้ดูนะคะ ใน 15 วันนี้ความรักของคุณจะมีอะไรเกิดขึ้นบ้างคะ ใน 15 วันนี้นะคะ อาจจะมีอะไรบางอย่างนะคะ ที่รู้สึกว่าเข้ามาทำร้ายจิตใจนะคะ หรือว่าทำให้ทั้งคู่ไม่ว่าเขาหรือคุณนะคะ รู้สึกเจ็บปวดเกี่ยวกับเรื่องราวของความรักอะค่ะ แต่ว่าคุณทั้งคู่ก็ไม่ได้เลิกลาหรือว่าห่างจากกันไปนะคะ เหมือนกับว่าทั้งคู่ก็ยังจะดำเนินความสัมพันธ์ไปอยู่ ยังไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงนะคะ อาจจะเป็นเพราะว่าทั้งคู่อะค่ะไม่รู้ว่าเปลี่ยนแปลงแล้วจะดีกับตัวเองไหม หรือว่าเปลี่ยนแปลงแล้วจะไปในทิศทางไหนอะค่ะ ถ้าเกิดว่าไม่อยากทำร้ายจิตใจอีกฝ่ายหนึ่ง ถ้าเกิดว่าอยากที่จะรักกันต่อไปอะค่ะ ก็อย่าทำร้ายกันนะคะ ไม่ว่าจะคำพูดหรือว่าสภาพจิตใจค่ะ ยังไงก็เป็นกำลังใจให้นะคะ ก็จบลงไปแล้วนะคะสำหรับเรื่องราวความรักค่ะของทั้งคนโสดและคนมีคู่เลยนะคะ ก็อยากจะขอบคุณนะคะ ทุกคนที่เข้ามาติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันนะคะ ขอบคุณทุกคนที่เป็นกำลังใจค่ะ เดี๋ยวมาพบเจอกันใหม่นะคะ ทุกคนเร็วๆนี้ก็จะทำคลิปใหม่ๆออกมาเรื่อยๆค่ะ วันนี้ไปก่อนแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ